สวัสดีค่ะทุกคนดูสิเนี่ย ดูดูดูบลูเบอร์รี่ทุกคน ดูความดก ดูความดกของบลูเบอร์รี่ทุกคนดูดิ ดกมากทุกคนดู ว้ามีแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวจะมาตัก ศุกร์หน้าเราจะมาตักตรงนี้เลย ตักไว้ให้แม่แฟน ว้า เยอะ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  เยอะมากทุกคน ดูนะ เราจะมาตักตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ดูสิ เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ดูสิทุกคน ดูสิ ถ้าเราเอาที่ตักมานะ ดูสิ เยอะมากๆเลยอ่ะ โหมันสั่น ดูสิทุกคน เยอะมาก อืม เยอะเยอะเยอะ เยอะจริง ๆเราไปตักได้ อืมบลูเบอร์รี่เยอะมากทุกคน แต่เห็ดมันยังไม่ออกเลยบลูเบอร์รี่มีแต่ลูกใหญ่ๆโอ้ยไม้หัก หล่นลงมาใส่หัวได้เนี่ย ว้า ดูสิ มันเยอะจริงๆนะเนี่ยทุกคน ดูสิ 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 แต่ปีนี้บลูเบอร์รี่เยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะมากๆแต่ละต้นเลย โอ๊ย ได้ เยอะจริงๆ ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีเห็ดเลย ไม่มีเห็ดเลยป่าเนี้ยป่าที่สองนะเนี่ยทุกคน เข้ามาเนี่ยยังไม่เจอเลยสักดอก โอ้ย เดินเข้ามาให้เหนื่อยเฉยๆเนี่ย เห็นแต่บลูเบอร์รี่นี่เยอะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อืม ตรงนี้แหละเมื่อก่อนถ้ามันมีเนี่ยมันจะมีแถวนี้เลยทุกคน เห็ดเนี่ยโอ้บลูเบอร์รี่เยอะ บลูเบอร์รี่ very big ฮะ โอ้โอ้โอเค โอเค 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 เจอแล้วเหรอ โอเค เฮ้ย บอก นี่สะ ไหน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 โอ้ย เดินเข้ามาลึกมากเลยทุกคนเนี่ยเพิ่งจะเจอ ดอกสองดอก นี่ โอ้ นี่ทุกคน สองดอกสามดอก นี่ โอ้ย นี่ นี่ สี่ดอกทุกคนป่าเนี่ยป่าที่สองเนี่ย ได้สี่ดอก โอ้ย เดินเข้ามาลึกมากนะทุกคน แต่ ไม่ไม่โชคดีเหมือนวันนั้นนะทุกคน นี่ ไม่โชคดีเหมือนวันนั้น วันนั้นก็สองป่า วันนั้นก็หาสองป่าเนาะ อันนี้ป่านี่ อ๋อไม่เหยียบ นี่เจออีกแล้วทุกคน เจออีกแล้ว สองดอก โอ้ดอกเดียว ดอกไม่สวย ตรงไหน เออ เออเออ โอเค โอเค มันต้องฝนตกเยอะๆ แล้วค่อยมาใหม่ ได้ก็ได้ไม่สวยหรอกทุกคน ได้แบบ แต่บลูเบอร์รี่เยอะมาก แล้วก็ลูกใหญ่ คนเขาไม่เข้ามาเพราะมัน มันก็จะเดินไกลหน่อย แต่เอารถเข้ามาได้นะตรงนี้ เอารถเข้ามาได้ ตักได้ เดินเข้ามาได้สามดอกสี่ดอก ป่าที่สอง ไม่ work ทุกคน ออกแล้ว เดิน อาจจะเวียนหัว ป่ามันเป็นอย่างนี้ ป่าป่าอันนี้ป่าที่สองนะ จะกลับไปป่าเดิมเลยนะทุกคน มันไม่มี แต่บลูเบอร์รี่เยอะ บลูเบอร์รี่แบบ โอ้โห บลูเบอร์รี่เพียบอ่ะ อืม Big big Friday come take here โอ้ย ดูสิ อืม Downstairs too have a lot over there. We come take here เนาะ for mom. ดูทุกคน มันเยอะมากเลยนะ มันเยอะ อู้เยอะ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 
Area is very, is it better over there?
Go look ไหม
To go away from here. You have this one is bad, but it's better this way.
What be โอ้โห โอ้ย
It's not here. It's only small.
No, have downstairs there too. ดูมันเยอะมากอะทุกคน ต้นเล็กๆเล็กๆมีไหม
No, we go over. Take like
เดินข้าม ที่จะตักบ่อทรายนะ โอ้ย โอ้โห ลงตรงไหนเนี่ย ตกได้เนี่ย โอ้ย เจ้าก็ได้ พาเขาเดินแปลกๆนะเนี่ย ตกลงนี่ฟันหักเลยได้ บกคุ้มเลยเนี่ย นี่บ่อทรายนะทุกคน เนี่ย บ่อทราย เด็กๆมันมาเล่นนะ ทำไมไม่ขึ้นนู่นน่ะ Can walk that นี่
Yeah, but we go in here.
โอเคนะทุกคน เดินก่อนนะ ขึ้นเขาก่อนนะทุกคนดูสิ โอ้ยเหนื่อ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 ย ไม่คุ้มเลยทุกคนดูสิ เห็ดก็ไม่สวยนะ ไม่ค่อยสวยด้วย โอเคนะคะทุกคนเราเดินก่อนนะ เมื่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ